สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น เขินไม่ไหวเมื่ออินดี้หนุ่มรุ่งนครพนมถูกถามเรื่องคู่จิ้นกับลูกทุ่งสาวต่างค่ายอย่างป๋อม ผทัยมาศ งานนี้จะจิ้นจริง จิ้นเล่น ต้องไปฟังกันค่ะ
ผมอะผมชอบเล่น TikTok แล้วคราวเนี้ย
อือหือ
ผมไม่อยาก ผมอยากปั้นแกนะพี่ ประมาณว่า TikTok อะ แกไม่ชอบเล่นไงผมก็เลยแบบว่า
อือหือ
เฮ้ยมาเล่น TikTok กันไหมเผื่อแบบเผื่อคนจะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีคนติดตามเยอะอยู่เหมือนกันในตอนนั้น
อือหืออือหือ
ใช่ครับ ก็เลยพาแกทำนี่แหละ แล้วไปเอามาเนาะเป็นคู่จิ้นเลยอะไรเงี้ย
อือหือ แล้ว เอฟ ซี F มี เอฟ ซี เพิ่มไหม เอฟ ซี แบบอยากให้จิ้นแบบโอ้โหแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ไหม
ผมว่ายังไม่จิ้นนะ เพราะว่าแค่ร้องเพลงด้วยกันไม่ได้แบบว่าอัดคลิป ไม่ได้อัดคลิปแบบคนรักกันนะพี่
อือหือ
ผมแบบเวลาร้องกับแกก็ขึ้น feed เกือบทุกคลิป แต่ก็งงเหมือนกันนะพี่เวลาร้องร้องด้วยกันสองคนอ่ะจะขึ้น
อือหือ
feed แบบบ่อยมาก แต่ว่าพอเราร้องคนเดียว
อือหือ อือหือ
ไม่ขึ้น
อืมแล้วจริงอันนี้จิ้นเล่นๆหรือจิ้นจริงจีบจีบเขาด้วยไหมแบบนี้ใช่สเปคเปล่า
ก็ก็เอ่ออืม พูดได้เหรอฮะ
จีบเขาไหมจีบเขาไหมเอาจริงจีบเขาไหม
เอาจริงๆนะครับ
เออ
จีบ ผมกับพี่ป๋อมเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่โอ้เด็กๆ
อือหือ
เพราะว่าพ่อแม่ก็ พ่อแม่รู้จักกับพ่อแม่กันแล้วก็ตอนเด็กๆแกก็ชอบมาเล่นกับผมเอาง่ายๆก็คือมาเล่นกองทรายอ่ะพี่
อือหือ
ตอนเด็กจริงๆเลยนะเด็กมากๆเลยแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็ผมได้เรียนอยู่แถว แถวแถวบ้านนั้นก็ประมาณ สองปีสามปีก็ออกมามาอยู่ในเมืองก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยรู้จักกันอีกทีก็คือตอนโตที่พี่แกเป็นนักร้องแล้วอะไรเงี้ย
แล้วไปไงมาไงถึงไปจีบเขาอ่ะ
ใช่ครับ วันนั้นน่ะก็เลยแบบได้ทักหาแกเพราะว่าแกน่ะเหมือนกลับมานครอะไรเงี้ยก็ทักไปหาว่า
อืม
พี่อยู่ไหนอะไรเงี้ย
อือหือ
แกก็เลยแบบว่าเอ้ย น้องร้องเพลงเพราะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้สักวันเดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ทักไปวันนั้นแล้วก็ยาวเลยแกเป็นคนที่นิสัยดีนะครับ
อือหือ
เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งอะนิสัยดีน่ารัก friendly นี่เข้าได้กับทุกคนเลยนะครับ
สเปคเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับชอบชอบผมชอบพี่เขาด้วย
<laughs> ตอบตรงตอบตรง
จบ จบเลย แต่ว่าอย่าเอาลงเถอะผมอาย
ลงแน่นอนบอกเลยจีบติดหรือยังจีบติดยัง
ไม่รู้อ่ะน่าจะติดแล้วมั้ง
ไม่อ่ะ
น่าจะติดแล้วมั้งครับ
โอ้ยเขินจริง ฟินจิกหมอนแล้วเนี่ย น่ารัก ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย